สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันคู่ระหว่างบอสตันกับอินเดียนาเพเซอร์แล้วผมก็ไม่ได้ดูนะครับแล้วผมไปดูข่าวเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้อัปเดตดังนั้นผมเลยอยากจะขอเปิดตัวรุ่นพี่ผมที่เป็นแรปเปอร์ครับ AKA แรปเปอร์ยุงลายซึ่งสาเหตุที่พี่เขามาทำเพลงบ้านผมได้นั้นเป็นเพราะว่าแกมาขอความช่วยเหลือครับมาดูภาพเหตุการณ์วันนั้นกัน
กำพล กำพลมึงไม่มา
เอ้าพี่มาร์ค มาทำอะไรนี่
หิวข้าวกำพล
โอ้ยหิวข้าวน่าสงสารเกินเอาเดี๋ยวมานอนเลยตรงนี้มันเปื้อนเดี๋ยวเพิ่งอย่านอนตรงนี้โอ้ยอันนี้นี่นอนจะได้ไม่เปื้อน จะได้ไม่เปื้อน เออนอนโอ้อันนี้รุ่นพี่ผมสงสารแกไม่มีที่ไป
เหมือนชีวิตดีขึ้นในระดับหนึ่ง
นี่แหละอย่างน้อยเสื้อไม่เปื้อน อ่ะอยู่ให้มันสบายแล้วกันเดี๋ยวผมดูแลพี่เต็มที่ยังไงพี่ก็เป็นพี่รักผมไม่เป็นไรนะ
ตอนแรกว่าจะเดินไปนอนสี่สนามมันสี่สนามหมาไล่
สี่สนามหมาเลย อันนี้อะไรเนี่ยคือพี่มาแนะนำเพลงเหรอไปทำบีทมาเหรอนี่เราเป็นฮิปฮอปเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่ กูซื้อบีทเข้ามา
จริงเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อของฟรี
เอา
แค่รับเธอขึ้นมาฉันขอเวลาแค่เพียงตอนรถติด จาก5 นาฬิกายาวไปยาวไปจนไปถึงรังสิตฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอต้องหงุดหงิด โอ้
เอาต่อแหมกำลังได้เลยกำลัง flow เลยถ้าพี่จะเป็นคนดังพี่ต้องกล้าที่จะอยู่หน้ากล้องโอ้แล้วพี่หันหลังให้กล้องทำไมเดี๋ยวร้องใหม่เจ็ดเปิดไฟตรงนู้นเปิดไฟ
กูไม่เอาหน้าออก ไม่ เอาไม่เอา
มาพี่อย่ากลัวพี่กลัวทำไมมีของก็ต้องโชว์เดี๋ยวสร้างซีนดีๆไม่เอางี้เดี๋ยวผมเอาลงแบบนิดนึงก่อนปุ๊บแล้วก็
ยังไม่เสร็จกูเลยสั่นเลยในนี้กู
survey ว่าเอ้ยยังไงพี่เป็นนักโทษเหรอพี่หันหลังเงี้ยเดี๋ยวเอาน้ำฉีดเลยเนี่ยมา
เอาหน้ากากมาให้กูใส่ไปถ้างั้นน่ะ
หน้ากากเอางี้นี่เอานี้ปิดเอานี้ปิด เอานี้ปิดแน่เอาเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้
มึงเอาสดๆงี้เลยเหรอ
อันนี้คนดูชอบแบบสดๆพี่ไม่ชอบสดเหรอ ผม
เอา
พี่ก็ชอบสดแหมเดี๋ยวผมเปิด beat ให้
บายเลิฟ
บายเลิฟไหนอยู่ไหนอะ
ใน YouTube
เอาเราใช้ได้เหรอ
ก็มันเขียนฟรีอ่ะ
เมื่อกี้ถึงเวลาขับรถ5 นาฬิกาไปถึงรังสิตแล้วเมื่อกี้
เกือบที่หมายแล้วกู
โอ้ beat กำลังดีเลยกำลังเลย
เกือบแล้วเกือบไปสอนอแล้ว เฮ้ยกูได้ AKA เลยนะเมื่อกี้
AKA อะไร
นอขอนักต้องขังชาย ตัดออกแม่งบาปเดี๋ยวเป็นจริงไอ้สัตว์
เอาก็เป็นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่
เอา
ออกไป
ออกอะไรพี่คิดอะไรเนี่ย
กูป้องกัน
มีป้องกันพร้อม
ใน MV กูคิดไว้เผื่อหมดแล้วนะ จริงกูพูดจริง
คิด MV ไปแล้วด้วย
เอาก็เพลงนี้มึงรู้ไหมกูคิดจากอะไร
อยากอะไร
กูไปหาผู้สาวมาแล้วกูพยายามแบบเรียบเรียง timing อะไรทุกอย่างให้มันแบบเข้า
ผู้สาวคนไหนนี่
กูมีคนเดียว
อันนั้น สรุปเป็นผู้สาวกันแล้วเหรอ
ก็เป็นเพื่อนแหละ
เพื่อนอะไรเอาเนี่ยบอกเป็นผู้สาว
เอาก็ให้เวลาหนอปีคุยกันเป็น
ที่ตอนไปหาเขาไม่เห็นขอเวลาเลย
เอาไปกินข้าวแหม
กินข้าวอะไรกินข้าวทำไมฟ้าเหลือง
เอา ไม่ต้องไปร้านกาแฟมึงถ่าย
เอาเจ็ดมันชอบไหมน่ะสายพี่เฉยเนี่ย
หายกะลากูละยางโอมโพกหัวกูโพกอะไรดีวะ
โพกผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าโพกผ้าขาว
กูไม่เอาแล้วก็ยิงธนู
ผมรู้ AKA พี่แล้วแรปเปอร์ยุงลายอาจจะไม่มี damage แต่ก็จะมาอนอัวกับเธอเรื่อยๆ หมัดไม่หนักหรอกแต่อีไปเรื่อยๆ
ตีกูให้ทันเลย แค่รับเธอขึ้นมาฉันขอเวลาแค่เพียงตอนรถติด จาก5 นาฬิกายาวไปยาวไปจนไปถึงรังสิต ฉันขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอต้องหงุดหงิดแค่เพียงพูดมาว่าเธอนั้นคิดไม่ผิดได้ท่อนนี้แหละ
เอ้า
ท่อนฮุกมีเท่านี้
อ๋อ
ท่อนฮุกไปก่อน โอเค
ฉันขอเวลาเป็นแค่ยุงลายอีอีกันไปเดี๋ยวเธอก็เสร็จ <laughs> พี่ใส่เสื้ออะไรของพี่เนี่ยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยนี่เดี๋ยวดูมาใส่ของผมดีกว่านี่ผมให้พี่เลยเนี่ยอ่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
จากที่กูมานอนหน้าบ้านมึงนี่กูได้เสื้อแล้วเหรอ
ใช่ใช่อ่ะเปลี่ยนเลยนี่เปลี่ยนเลยเดี๋ยวดูลุคว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน
ไม่เอาแล้วแม่งแกะยากกว่าเจ็ดกูไม่เอาแล้ว
โอ้ยแค่มันจะแกะยากอะไรนักหนานี่
เอ้าพี่เปิดอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่มันโอ้ย
โอเค วันหลังนะกูจะทำแบบโอเพนติดสติ๊กเกอร์มาให้
พี่ใส่แล้วพี่สัมผัสผ้าเป็นไงผ้าเป็นไง
ผ้าโคตรนิ่ม
นิ่มดีใส่บอลแลก
ไม่ใช่ลูกชิ้น
ว้าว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 เฮ้ยฮิปฮอปอ่ะ you know what I'm saying bro you know นี่ดูดิเห็นไหมเป็นไง
ดูมีสกุลลุนชาติ
you know
ไม่ทีนี้เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาฟ้องกูนะเนี่ย
ฟ้องอะไรอ่ะ
ซิมสันบอกว่าเสื้อเขาไม่ดี
อ๋อเราไม่ได้บอกเสื้อไม่ดีอันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่นี่ดีกว่า
อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ดี อันเนี้ยราคาอาจจะสูงกว่าอันนี้แต่คุณภาพเท่าๆกัน
ไม่เท่าแน่นอน
อันนี้ดีกว่า
ผมดีกว่าแน่นอนผมมั่นใจผม
เพราะว่า
ดูผ้าก็รู้
เย็บกับมือกูเห็นจ้างลิงลพบุรีเย็บ
<laughs> เรื่องลพบุรีอะไรของพี่วะเนี่ย
อ๋อก็จริงๆเนี่ยถ้ามึงสามารถพัฒนาลิงให้มันมีสมองได้ กูบอกเลยมึงไม่ต้องจ้างคนกำพล
<laughs> เออ
ไอ้เจ็ดก็ไม่ต้องมีมันนั่งอ่ะตัดคลิปให้มึงทั้งวัน
เออ แล้วเขามีเครื่องจักรทำไม
เปลืองไฟจ้างลิง
เปลืองอ๋อเปลืองไปจ้างลิง
มึงปลูกกล้วย
<laughs>
เอาถ้ากูถามจริงๆเวลามึงจัดงานเลี้ยงโบนัสถ้ามึงจ้างคนมึงจ่ายเป็นอะไรเป็นเงินไอ้เหี้ยลิงโต๊ะจีนจบ
อ่าอ่า อ่า เออ เออเจ็ดมึงกำลังจะตกงานแล้วว่ะ
มึงจบทันที AI ไม่ต้องมี
AI ที่เขาพัฒนามาอะไรนะ
เอ้าก็พัฒนามาก็แค่นั้นเอามาให้ลิงใช้
<laughs>
ไอ้เบอร์เจอร์เหรอ